นะอ่ะตบมือเพื่อนๆหน่อยครับ แหมวันนี้เสียงตบมืออัดแน่นเลยนะครับอัดแน่นเต็มที่เลยนะครับ เอานะครับตอนนี้มา <coughs> เตรียมตัวดู เตรียมกระดาษนะครับเป็นกระดาษแนวนอนวันนี้อุปกรณ์มีอยู่สองอย่างหนึ่ง ดินสอกระดาษ เอ สี่ เป็นอาวุธประจำตัวมาสองสัปดาห์แล้ว นะครับ <coughs> จะเริ่มจาก จะถามเด็กๆนะครับประเดี๋ยวขีดเส้นไหน ต้องตอบได้นะว่านี่คือภาพอะไร นะเป็นเรื่องราวของเครื่องจักสานนะครับดูให้ดีนะครับ <coughs> โทษนะครับ โทษนะครับ เขียนเส้นไหนรู้นะเขียนหรือยังเนี่ยยังใช่ไหม รูปทรงอะไร เด็กๆรู้จักไหมอันนี้ มองเห็นชัดไหมลูกอ่ะเดี๋ยวให้ดำอีกหน่อยดำไหมลูก ดำไหม ใครดำลูก อ้าวดูให้ดี ว่าภาพอะไร อะไรลูก ปลาตะเพียน ใช่เลย ไม่ใช่มั้ง เคยไหมเอาทางมะพร้าวมาสานเคยไหม ปลาตะเพียนลูกเอาไปต้มเค็มอร่อยดี <laughs> อ้าวดูต่อ เขียนทันไหมเนี่ยใครเขียนไม่ทันก็ตกลูกเดียว เห็นไหมครับ นี่เป็นเครื่องจักสานชนิดหนึ่งนะครับที่เขาใช้ ทางมะพร้าวมาสานนะครับเด็กๆก็คงจะเห็นนะครับทีนี้เราก็จะเริ่มใส่รายละเอียดของปลาตะเพียน อันนี้เป็นทางมะพร้าวนะครับ แรงเงาเข้าไปด้วยลูก นะให้เหมือนกับทางมะพร้าวหน่อย สานได้ไหมลูกแบบนี้เคยสานไหม ออกมาเป็นอะไรเป็นปังโก ไม่ใช่ปลาตะเพียน แล้วลูกเป็นปลาตังโกเลยเหรอลูก นะครับ นี่เห็นไหมลูก ตอนนี้ดูให้ดีนะครับ มองเห็นป่ะลูกมองเห็นป่ะ วันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าในแผ่นเดียวกันนี้เดี๋ยวจะต้องมีงานหลายชิ้นนะครับ อันไม่ต้องเล็กนะครับเวลาเขียนภาพไม่ต้องเล็กนะครับให้มันใหญ่พอสมควร นะบางคนเขียนภาพนิดเดียว เวลาตรวจคะแนนแล้วแบบอืมอยากจะให้คะแนนสักสิบคะแนน นะดูการขีดเส้นนะครับ ตอนนี้ดูนะครับเริ่มสานเป็นใบ นะครับดูให้ดีนะครับ ฝากความคิดถึงไปยังเด็กๆนะครับที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยเฉพาะโรงเรียนบ้านบอนวิทยานะครับอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่าน อาจารย์ดำรงกอกแก้วนะครับซึ่งท่านก็ได้ ร่วมนะครับในการบริจาคสมทบทุนในการจัดสร้างหอศิลปะสำหรับเด็กนะครับซึ่งท่านได้เดินทางมาที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ได้เจอกับ คุณครูนิทัศน์นะครับแล้วก็ได้ ฝากความคิดถึงไปยังที่เด็กๆนะครับโรงเรียนบ้านบอนวิทยานะครับ นะครับอยู่ที่อำเภอนาชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษโดยท่านอาจารย์ดำรงกอกแก้วนะครับ ตอนนี้ดูเสร็จยังลูกทีนี้ พอเราหาอะไรไม่ได้เราก็ไปหาเม็ดถั่วมาติดตรงนี้ เม็ดถั่วถูกไหมลูกก็จะเป็นตาปลาตะเพียนถูกไหมครับ นะทีนี้ต้องตกแต่งให้ดีหน่อยยังไม่สวย ให้มันดูเหมือนการสาน เห็นไหมครับดูการขีดเส้นลูก เนี่ยเห็นไหมลูกสานละเป็นยัง เมื่อกี้ยังไม่เป็นใช่ไหมลูก เคยสานจริงๆเหรอลูกเด็กๆถามจริง แล้วเป็นปลาตะเพียนไหมถามจริงเหรอ เหรอว่ายน้ำได้ด้วยอะไรอย่างนั้นเหรอลูก ฮะ จริงๆเหรอลูก แม้เด็กๆวันนี้เด็กๆหลายจังหวัดนะครับคงจะได้มีโอกาสเรียนรู้ในเรื่องราวของศิลปะที่อยู่ในท้องถิ่นของตนเองมีคำโบราณเขาบอกว่าใกล้เกลือกินด่างบางทีมีของดีอยู่ในหมู่บ้านตัวเองแต่ไม่รู้ว่านี่คือของดี นะครับ เห็นไหมลูก นะ เวลาขีดเส้นก็ขีดใจเย็นๆลูกนะครับน้ำหนักเส้นอย่าเพิ่งลงแรงลงเบาๆนะครับอันนี้ได้หนึ่งตัวละเป็นปลาตะเพียนใช่ไหมลูก ต้องมีสายดึงหน่อยใช่ไหมลูกอ่ะ นะครับ แล้วก็ฝากความคิดถึงไปยังทุกๆโรงเรียนนะครับทุกๆจังหวัดนะครับทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะแวะไปเยี่ยมเยียนกันถึงที่นะครับ เห็นไหมลูกปลาตะเพียนเสร็จละต่อไป ต่อไปเป็นอะไรรู้ไหม ปังโก แล้วก็มีโอมีน้ำเต้าหู้ด้วยนะ อร่อยเนาะ เอ้นี่ไม่ใช่รายการทำอาหารลูกรายการศิลปะ อ่ะต่อไปนะลูก ลงล่างนี่นะ เข้าใจนะ เป็นเครื่องจักสานอีกเหมือนกันลูก อะไรรู้ไหมเนี่ยครูนิทัศน์ขีดอย่างเงี้ยรู้ไหมเนี่ยอะไรรู้ไหมเนี่ย ไม่รู้เหรอ ครูนิทัศน์ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลย เนี่ยขีดเป็นเส้นอย่างเงี้ยรู้ไหมลูกเนี่ย เนี่ยขีดเส้นตรงเส้นล่างเส้นขวางเส้นแบ่งแล้วยังมีมาแบ่งนี้อีกรู้ไหมลูกอะไรรู้ไหมลูก อ้าวต่อไปทำเส้นวงรี เส้นวงรีเปล่าลูก อย่ากดดินสอแรงนะใครกดดินสอแรงนะ คืนนี้นะให้นอนหลับฝันเห็นแต่หน้าครูนิทัศน์อย่างเดียว อ้าวดูต่อครับดู ลงมาอย่างนี้ก่อนลูกลงมาอย่างนี้ก่อนอ่า ง่ายๆลูกเส้นลงมาอย่างนี้ก่อนลูกขึ้นโครงสร้างไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ขีดเส้นนี้มาอีกหนึ่งเส้นลูกอีกหนึ่งเส้น งงไหมเนี่ยมาอีกหนึ่งเส้นละ อะไรรู้ไหมลูก อะไรรู้ไหมลูก อะไรรู้ป่ะ ไอ้ท่านก็ไม่รู้เหมือนกันลูกอ่ะใส่เส้นนี้มาลูก เห็นไหมลูก ลบเส้นโครงสร้างออกนะดูให้ดีนะ หรือหรือโครงสร้างออกละ นะหรือออกแล้วนะ อ่ะหรือเขาเรียกว่าหรือหรือเส้นโครงสร้างออกละ เห็นไหม ไม่ใช่หม้อแม่นาคนะลูก เสร็จยังลูก เป็นรูปทรงหม้อยังเป็นรูปไม่ใช่ทรงหม้อเป็นเครื่องจักสานเขาเรียกอะไรนะเวลาเขาไปจับปลาเขาเรียกข้องใช่ไหมลูก เวลาจับปลาได้ก็เอามาใส่ในนี้ปลาก็นี้ ก็ก็ดิ้นไม่ได้ นั่งสารนะลูกนะ อ่าตอนนี้ดูครับทำเป็นเส้นจักสานดูดีครับ ขีดเส้นนี้ลงมาลูก เห็นนะทำเป็นเส้นจักสานลงมาละ เวลาเขาขึ้นโครงสร้างเขาก็ต้องขึ้นอย่างนี้เหมือนกันนะครับอ่าตอนนี้ดูลูกเริ่มสาน สานเส้นเป็นอย่างนี้ก่อนลูก ให้เส้นโค้งนะครับไม่ใช่เส้นไปเรียบๆนะลูก โค้งด้วยลูกนะเห็นไหมลูกเห็นเส้นโค้งไหม เด็กๆที่อยู่ทางจังหวัดอยุธยาหรืออะไรนี้คงจะยิ้มเลยว่าโอ้ยหนูทำได้อย่างนี้ อ่าดูต่อลูก มีเส้นด้านในนะครับอ้าวคราวนี้จะลงเส้นจริงนะ วันนี้คุยทัศน์เขียนเร็วไปไหม ไม่เร็วนะ ขอบนะครับความหนา มันก็จะมีฝาปิดนิดหนึ่งนะลูกนะ มีสานแล้วนะลูกนะเริ่มสานแล้วเหมือนกับสานไปนะเราก็จะมาเน้นเส้น ที่เส้นอิฐสอ นี่คือเครื่องจักสานนะลูก เงานะครับเงา แสงมาด้านนี้นะครับแสงมาด้านนี้ด้านนี้ก็จะมืดหน่อย เห็นไหมลูกขูดเส้น เนี่ยดูดิปลายดินสอคุยท่าที่ดีนะครับ ขูด เห็นไหมลูกเนี่ย ยากไหมลูกวันนี้ คราวหน้าจะเอาให้ยากกว่านี้หน่อยไม่เป็นไร เนี่ยเห็นไหมลูกสะกิดเส้นลงมา วันนี้ต้องงานต้องเสร็จในชั่วโมงเลยนะลูกนะ เห็นไหมลูก ตรงนี้ ไม่โดนแสงนะลูกนะก็จะมืดนิดหนึ่ง เสร็จยัง ต่อไปจะพาไป ดูผีตาโขนกันนะ เสร็จยังลูกเสร็จยัง เห็นไหมลูกว่า งานทัศนศิลป์กับภูมิปัญญาในท้องถิ่นเนี่ยก็จะควบคู่กันไปเช่น การออกแบบลายลักษณะเครื่องจักสานนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เสร็จยัง ต่อไปนะลูก ต่อไปนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้จะขึ้นมาด้านบนกระดาษนะครับดูให้ดี อันนี้เอาอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปผีตาโขนก่อนนะ เอาตัวนี้ก่อนนะ ถ่ายให้ถูกนะ อ๋อมองไม่เห็นใช่ไหมลูกแหมขอโทษทีจ้ะ แหมเข้าใจเรียกร้องสิทธิตัวเองเนาะ <laughs> อะไรรู้ไหมลูกเนี่ย อะไรรู้ไหมลูก ไม่ใช่ผีตาโขนลูก อะไรรู้ไหมลูก โอ้โหหางยาวเลยเนาะ <laughs> มองเห็นไหมลูกเนี่ยอ่ะเฉียงเฉียงนี้หน่อยก็ได้อ่ะ มองเห็นไหมลูกอย่างนี้ มันคุยท่านก็ต้องเขียนเฉียงเฉียง อ่ะ อะไรรู้ไหมลูก อ่า มองเห็นไหมลูก ว่าวงูลูกนะครับ นี่ก็เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งเหมือนกันลูกนะครับ ว่าวงูเนี่ยเขาจะใช้ กระดาษว่าวใช่ไหมลูกแล้วบางตัวเนี่ยเขาจะใช้สี สีที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีผสมอาหารในการมาเขียน หรือว่าเป็นสีฝุ่น เขาไม่เอาสีน้ำมันมาทานะลูกนะไม่เอาสีน้ำมันมาเขียนตัวว่าวเพราะอะไรไหมลูกถ้าเอาสีน้ำมันมาเขียนมันหนัก มันลอยไม่ได้เข้าใจไหมลูกแล้วก็ต้องหาสีชนิดที่เบาที่สุดนะครับ งูต้องมีเขี้ยวไหมลูก โอ้เขี้ยวน่ารักจังเลยลูกนะ เห็นไหมลูกนี่คือศิลปะที่แบบใช้สี นะครับมาเขียนตกแต่งนะครับซึ่งจะผิดกับเครื่องจักสานเครื่องจักสานนี่คือจะใช้ฝีมือล้วนๆใช่ไหมลูกโดยใช้สีของธรรมชาติมา ในลักษณะของการตกแต่งอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เริ่มเก็บรายละเอียดลูก เห็นไหมลูก เห็นไหมครับ ถ้าเจอตัวขนาดนี้ท่านก็วิ่งหนีแล้วลูกงู เห็นไหมลูก วันนี้คุณครูที่อยู่ปลายทางก็อาจจะเอา ผลงานของเด็กๆชุดนี้นะครับเป็นชุดในการสอบภาคปฏิบัตินะครับซึ่ง เป็นลักษณะการเขียนภาพลักษณะรวมๆนะครับไม่มีการระบายสีเป็นลักษณะของงานวาดเส้น ซึ่งลักษณะงานแบบนี้ที่เขียนลักษณะรวมๆแบบนี้นะครับก็ เป็นลักษณะเหมือนเขาเรียกว่าเขียนลักษณะเขียนเป็น ลักษณะเหมือนแผนผังนะครับแต่จริงๆแล้วคือเอาภาพหลายๆอย่างมาจัดวางรวมกันให้มันออกมาเป็น งานศิลปะในแต่ละประเภท เสร็จยังลูก ต่อไปไปดูผีตาโขน คราวนี้ได้ไปผีตาโขนสักที เอ๊ะก่อนไปผีตาโขนไป เยี่ยมชมพวก เครื่อง เบญจรงค์กันก่อนไหม ไปกันก่อนดีไหม นะไปเครื่องเบญจรงค์ก่อนนะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะ ว่าวงูเสร็จยังลูก อ่ะเครื่องเบญจรงค์นะลูกนะ อ่ะตรงนี้นะเอาอยู่ตรงนี้เลยนะ